Those crisp carrots and red bell pepper also adds that little bit of sweetness as well. The tomatoes adds that little bit of a acidic but super tender, sweet, and explosion of just this juice.
อยากกินอ่ะ
The lemon juice just adds that really nice, delightful kind of brightness to that dipping sauce, as well as
เรามาทำ Fresh Spring Roll กันค่ะ ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ทำแค่ Fresh Spring Roll ธรรมดาหรอกนะคะ เพราะว่าเรามี challenge 2อย่างค่ะ อย่างแรกก็คือ Fresh Spring Roll ของเรานะคะ จะต้องมีคุณค่าทางโภชนาการไม่มากก็น้อยค่ะ ส่วนอย่างที่2ก็คือ เรามีงบแค่150 บาทค่ะ งั้นไปดูกันค่ะว่าเราจะได้อะไรบ้าง ในที่สุดนะคะ งบ 150 บาทของเราก็ได้วัตถุดิบครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักเนื้อหรือว่าแผ่นแป้งยวนค่ะ จริงๆแล้ววัตถุดิบในแต่ละอย่างเนี่ยก็ไม่ได้เกินราคา 150 บาทเลยนะคะ อย่างตัวผักรวมๆกันก็ประมาณ 40 บาท ตัวเนื้อ 50 บาท แล้วก็พระเอกของเราค่ะ แผ่นแป้งยวนตกถุงละ 60 บาทค่ะ แต่สามารถทำได้หลายเมนูสำหรับเราก็ถือว่าคุ้มนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องเตรียมน้ำเปล่าเอาไว้ค่ะสำหรับการแช่แผ่นแป้งยวนค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราแช่แผ่นแป้งแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มนำผักต่างๆเนี่ยมาหั่นให้มีขนาดที่เล็กลงค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการโรลนะคะ ในขั้นตอนนี้เราอยากให้ทุกคนระวังระวังกันด้วยนะคะ ของมีคมเนี่ยประมาทไม่ได้ค่ะ ต้องขอสารภาพเลยค่ะ ว่าเราใช้มีดไม่เป็น อาจจะดูน่ากลัวนิดนึง แต่ก็หยุ่นๆกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการจัดเรียงวัตถุดิบนะคะ ทุกคนเนี่ยชอบอะไรก็ใส่แบบนั้นเลยค่ะ จริงๆอาจจะต้องมีถุงมือนะคะ แต่ว่าเราไม่มี แต่ว่ามั่นใจได้เลยค่ะ ว่าสะอาดแน่นอนต่อไปเราจะมาเริ่มโรลกันนะคะ สารภาพอีกรอบหนึ่งว่าเราทำไม่เป็นค่ะ แม่ของเราก็คือมายืนดูข้างๆเลย แล้วก็คอยบอกตลอดว่าต้องทำยังไง คือถ้าไม่มีแม่เราก็ทำไม่เป็นจริงๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับปอเปี๊ยะสด แต่ว่ายังขาดน้ำจิ้มใช่ไหมคะ เราก็เลยจะพาทุกคนมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือการใส่พริกค่ะ ใส่ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็กระเทียมค่ะ ตำตำตำให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ตัวเด็ดของเรานั่นก็คือถั่วตัดนั่นเองค่ะ พอเห็นถั่วตัดก็คือเริ่มนึกได้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะทำน้ำจิ้มอะไร หลังจากที่ใส่ถั่วตัดแล้วก็ตำให้เข้ากันแล้วนะคะเราก็จะเพิ่มน้ำเปล่าลงไปค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ทุกคนเริ่มสงสัยใช่ไหมคะ ปรุงน้ำจิ้มขนาดนี้มันจะตามโภชนาการได้ยังไง จริงๆแล้วสำหรับเราโภชนาการนั้นก็คือการทานอาหารในครบ5หมู่ การทานอย่างถูกต้องไม่ทานรสใดรสหนึ่งเนี่ยมากเกินไป แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย แค่นี้สำหรับเราก็คือมีคุณค่าทางโภชนาการสูงแล้วค่ะ ทุกคนคิดว่ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะ ค่ะ ก็หลังจากที่เรานะคะ ได้ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลย <laughs> ในการทำ Fresh Spring Roll ในครั้งนี้นะคะ ในที่สุดน้องก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จ้า ทุกคนคะคือมันอร่อยจริงๆ ไม่รู้ว่าอร่อยเพราะอะไรแต่มันอร่อยจริงๆค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูกันตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ไม่ว่าจะฝ่าฟันในเรื่องของงบ 150 บาทไปด้วยกันนะคะ หรือว่า ฝ่าฟันในการทำอาหารที่จะดูอาจจะดูแบบเก๊ๆกังๆนิดนึงนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูกันมาเนาะแล้วก็ ก่อนที่จะจากไปนะคะ เราอยากฝากทุกคน สักเรื่องนึงแล้วกันนะคะ ก็คือในเรื่องของการกินค่ะ เราอยากให้ทุกคนนะคะ ใส่ใจในเรื่องของการกินมากขึ้นค่ะ ให้มันมีคุณค่าทางโภชนาการไม่มากก็น้อยนะคะ ให้มีผักบ้างโปรตีนบ้างนะคะ ให้ร่างกายของเราเนี่ยได้นำสารอาหารเหล่านั้นไปใช้ค่ะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ ทุกคนทานแล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย